จังหวัดนครพนมครับ ไปติดตามการจัดการศึกษาโรงเรียนในโครงการพระราชดำริ โรงเรียนในพระราชูปถัมภ์เครือข่ายมูลนิธิไทยรัฐครับ ว่าที่พันตรีอดิศักดิ์น้อยสุวรรณผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนม ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมและก็ติดตามการจัดการศึกษาโรงเรียนในโครงการพระราชดำริ โรงเรียนในพระราชูปถัมภ์และโรงเรียนเครือข่ายในมูลนิธิไทยรัฐในพื้นที่จังหวัดนครพนม โดยมีนางรินทิพย์วารี ศึกษาธิการจังหวัดนครพนม พร้อมโดยนายอำเภอ หน่วยงานในสังกัดกระทรวงศึกษาธิการ ผู้บริหาร สถานศึกษา คณะครู และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ร่วมให้การต้อนรับและก็รายงานผลการดำเนินงาน
ค่ะ ซึ่งผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมเพิ่นได้ตรวจเยี่ยมโรงเรียนไทยรัฐวิทยา 50 บ้านคำพีนะคะ อำเภอนาแก ซึ่งเป็นโรงเรียนในเครือข่ายมูลนิธิไทยรัฐ รับฟังรายงานสภาพการจัดการเรียนการสอน รวมถึงปัญหาอุปสรรคและความต้องการในการสนับสนุนเพิ่มเติม ว่าสิเป็นด้านบุคลากรครู ระบบไฟฟ้า ตลอดจนระบบสาธารณูปโภคพื้นฐาน เช่น ตู้น้ำดื่ม และก็เครื่องกรองน้ำ ทั้งนี้ได้เน้นย้ำค่ะ เรื่องของการบูรณาการความร่วมมือกับกำนัน ผู้ใหญ่บ้าน และกับผู้นำชุมชน ในการเข้ามาเบิ่งแยงกายภาพของโรงเรียน เรื่องของการซ่อมแซมเครื่องเล่นสนาม ให้อยู่ในสภาพพร้อมใช้งาน บ่พัง บ่ชำรุดนั่นเองค่ะ รวมถึงสอดส่องดูแลความปลอดภัยของนักเรียนอย่างใกล้ชิด และก็ได้กำชับให้สถานศึกษาและก็ชุมชน ซอยกันเฝ้าระวังค่ะ พฤติกรรมเสี่ยงของเด็กและเยาวชน โดยเฉพาะการเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด หรือว่ากลุ่มเสี่ยงที่มีความเปราะบาง ให้ฟ้าวประสานงานปกครองและก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะ
จากนั้นครับ เวลา 11 นาฬิกา ผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนม เพิ่นก็ได้เดินทางไปยังโรงเรียนวัดบ้านบึงเหล็ก ในพระบรมราชินูเคราะห์ อำเภอธาตุพนม เพื่อติดตามการดำเนินงานด้านการจัดสรรบุคลากร ระบบไฟฟ้า และสาธารณูปโภคพื้นฐาน รวมถึงการส่งเสริมทักษะอาชีพแก่นักเรียน โดยเฉพาะงานหัตถกรรมแผ่นทอง ซึ่งก็เป็นการต่อยอดภูมิปัญญาท้องถิ่น สร้างทักษะ และก็รายได้เสริมในอนาคต ส่วนในช่วงบ่ายครับ ผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนม ก็ได้ตรวจเยี่ยมโรงเรียนมัธยมพัชรกิติยาภา 1 นครพนม อำเภอป่าปาก มอบแนวทางการแก้ไขปัญหาเด็กและก็เยาวชนนอกระบบการศึกษา ให้มีการติดตามครับ รวมไปถึงการค้นหาและก็ดึงกลับเข้าสู่ระบบการศึกษา เพื่อให้สำเร็จการศึกษาภาคบังคับอย่างทั่วถึงและก็เท่าเทียม ลดความเหลื่อมล้ำนั่นเองครับ